ไปดี พบกับซ่องเจนชาแนลไว้แล้วเนาะมื้อนี้ก็สิพา พี่น้องมาเบิ่งเนาะมีล้มโง่กินแรงแล้วนี่นะอาหารแรงนี่ตัวล้มโง่เนาะเอ้ามีอะไรก็มาติดตาม นำกันเนาะมื้อนี้ล้มโง่กินแรงนี่ ตอนนี้กำลังปาดนี่ ผู้ปาดก็ใช้ออกก็มีว่านี่เช็ด
โย
สิได้กินอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยบ่คักเลยนี่นะ สร้างไม้เคยไหม้ซ้ำ
เคยเคยไหว
ปาดหญ้าเลยดิ
เออ เอาแล้วปะนี่
จัก จับเป็นได้นี่เนาะ
อืม
อ่าโต
เออ
ยาเลย
ใช้ออกมาเลย
อย่าใครแล้วพาบุถือโพนมันจ้า
เอาดิเอาดิ
หืม
เอาดิ
เดี๋ยวเจ้า
เออตัวนี้
เปลี่ยนไม้เป็นไม้บ่ไว้ไว้อันนี้
เป็นมือปานไหม
เอาเห็ดไปแห้งนี่
เออเฮ็ดอันนั้นนะตัวนะเออ แม่นแหละ เฮ็ดเป็นพูดบ่มีนะ
จากบุชาน้ำเขา นำเชือก แกล้เขาพูดแล้ว
อืม แล้วเงินเราบ่รู้ซื้องูค่ากินเนาะ
แต่ว่าเรื่องซื้อนะอันนี้ก็เฮา หมูมานะเฮากินแล้วโอเคนะ
อืม
บ่มีเวลาไปหางูนะ
ได้มากว่าจ้ะ
เอาหักไปวงใดนี่
โอ้ยเนาะสิได้เด้
ไปแต่หึงเลยนะอยู่บ้านแต่หึงเลยไปอีก
อืม
โธ่เฮากองพอบ่นี่
อืม
เอา
กิน ลมโง่กินตัวแรง
นี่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 โอ้ยเออเยิ้มเออมาเฮ็ดจีกนะ
ใช้อดมีดนะ
เอ๊ะ
อย่าให้พูดแต่ได้
นี่ เฮกแวกอันกอยเจียวห้ามาเฮือแหละ เฮ็ดเจียวเป๊ะแล้วบัดนี้ ว้าเฮ้ยมุกอยู่ป่าไผ่บัดนี้สิยิงเป้ยแหละมันคือตะเก่าเลยตะเก่าอยู่เออมันยิงกระดาษดาว เออบัดนี้สิเยอะยิงเป้ยมากลับคืน
ส่งให้เด้อพี่น้องเด้อมาเด้อเด้อนี่ กำลังนี่
เจอกินให้
เชจะปลากิน
ความงูเนี่ย
เออมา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 นี่นะ กินเสือห้องไห้เนี่ยเขาว่า เสือห้องไห้คงแท้แล้วนี่เลย
ยำลึกๆก็จานเบ็ดเนาะไทย
บ่เอาประเทศมาไหม
เอา มาเด้อมาเด้อมาเด้อนี่เด้อ
ครั้งแรกได้กะอันนี้นะ
เออ
กูเฮ้ยกระดองกู
ครั้งแรกครั้งแรก
เสือห้องไห้เสือห้องไห้นี่
จื้อคือนะ
อาคำใหญ่ๆ
นี่นี่
แล้วก็อะไรก็
นี่นี่
คำง่ายๆนี่โอ้ยเต็มปากเต็มคำเลยนี่
จื้อกูลืมเอาเฮ้อ
ขมจนย่างเด้าพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพบถึงอย่างเราว่ะ ไปซื้อห้องไหมพบถึงอย่างเราว่ะ ติดโหลด
อยู่แนมนั่นแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้พาได้
ย่อยไปนำกินไปนำเพื่อแล้วย่อยก็แล้วอิ่มพี่น้องเอ้ย
เอาแล้วขีดอยู่ได้อยู่
ทางพี่ทีมงาน
ตัวหน้ามันบ่ไรน่ะเลยหน่อย
พาเจ้า
เครื่องในพี่น้องเอ้ยนี่ ทีมงานเฮ็ดเครื่องในนี่ มัดสั่งพอแจ้ว
เอามาเอ้ยเบิ่งบ่ตัวนั้น
ลมงูปันผู้กินปันพูดกินแรงนี่
เอาอันนั้น คลิปอันสุดท้าย ไปอีกยัง
ทางคุณกับปันน้ำโพน ทางนี้ก็ย่อยชิ้นค้าทางนี้
วันนี้ก็กิน
อืม ย่อยไปนำกินไปนำ
กินกระปิดอันนี้นะติ แป้งแล้วบ่บ้านนี่นะใส่แล้วบ่ยังอันนี้มันน่ะอันนี้นะ
โอ้ใช่เลย
ขมอำลำจนย่างเด้าเรื่องของคมเสือของไห้
อ๋อ หมาใช่ไหมพอแล้วย่างเราเนาะโอ้ยอุกใจที่เอง มันสิมืดก้อนเลยนี่นะนะ เบิ่งอันล่างอันย่อมันนี่เขากินได้ได้จักบาท เนาะ เยอะแท้
อ้าว
ไปใช้ บึกยัง
อ่าโทษมานี่
ตับ
อย่างนี้ตาตับยอดนี่พี่น้องนี่เออ
จับยอดเอาเลยได้
ตับนี่ เอามามานี่นะตับนี่
นี่เป็นคนคนการกินจะ
ตับยอดนี่โอ้ย
เป็นตะโน โย
ของแท้อยู่นี่
กินกระโดดคนกระตุกกินแซ่เลย
เขากินอยู่เหือดพันสิซ้ำนี่นะ
ล้มงูบ่ได้กินตับนี่ก็โอ้
พอกัน
มันก็ซ้ำก็บ่ได้ล้มแล้วนะเอาแม่ตับยอดนะ
ไอ้ยัยคม บ้านนี่นะซีมบ่รู้จอยคมเห
เอาไม่ค้านนะนะแห้งไหม
พากูบอกเอาเอาไปโมหินนะ
บ่บ่ได้เพื่อเราย่อยชีส
มือนั้น
บ่ได้อันนี้รับก้านะ
อ้า
เอาแท้กับว่ามันเป็นตอนอยู่ใหญ่แบบนี้อยู่ดอกเอาเลยก็
ไปหน่อยก็หน่อยเดี๋ยวป้าที่ตู่
เดี๋ยวมองพวกมูก่อน
คมบ่
ผมอำลำ
คมเห
น้อยสามสิบกีบกำลังรอนี่นี่
อ้าวอดใจรอเด้อ
ตัวนี้เออจะรอจากนั้นก็เห็นสามสิบกีบพันตับ แก้วขมอำลำจนย่างเดาเออตัวเข้ากันคักขนาดบัด
ตัวชั่วโมง
มาเด้อมาเด้อมาชิ้นเด้อยังบ่ทัน
จักกี่โมง
ยังเลยอยู่เด้อเนี่ยเด้อ
จักโมง
มาเอาผู้สองแสนนี่ สามร้อยกว่าบาทถ้าเป็นกีบเป็นกีบ
ตู้ไปผู้โลดบ้านนั่นน่ะ
ถือว่าคุ้มเนาะ
โอ้ย ผู้ขายโง่นะมันอุกนะ ผู้ซื้อพอซื้อ
ทงบาอันนี้นะ
ก็ได้น้อย
เดี๋ยวนี้นะโชดได้
ชื่อโง่เขาก็กะ
มันลานนั่นแหละ
เอ้าก็ตะเดินหกไอ้งูนี่นะ
รถลูกดึงเอาอยู่ผู้
อยู่ที่ไหน
ทุ่งนาบ่เลยมันบ่ยาก
งูนี่บ่ตัวมันก็ลงหัวขานะกะ
เออนะ
เดี๋ยวมันไปนะ
ตัดรถเองใช่
ที่ว่าจีเว้ยกินวัดบุญ
มา
นี่คือคนมุกวัดบุญนี่เอาใช่ปะกะ
ดูดอก
ยังหลุด ยังบ่ยังอยู่นี่
บรรยากาศยามแรงนี่ ปั่นแล้วปุ๊บเข้าไปพอดีกินแรงเลยนี่เหมาะเจาะ กับอาหารแรง
ตีมาหาเก็บเอาได้ มันไปตัดอยู่เนาะ โห อยู่เห็นอยู่แต่ว่าบ่จักจังโมงนี่นะเห็นแต่ว่าสามสิบพันนี่ แคปช่วงมาได้ ใช่
หนึ่งผู้เดียวใช่วะ
บรรยากาศแบ่งพูดซีน
เก็บปั่นเลยเลย
เออปั่นเลยเลยมันทำเลย
ปั่น
อันนี้จะลงเลยเนี่ย
รักมันพวกเราไอ้คุยมันไอ้ไฟมันเด้
อ๋อ
ใช่โค
ลงค้า
กับห้
ก็โง่
ครบ
ว่าอิ่มอยู่อ๋อบอกว่า ตัวเยอะพอยังกินบ่คือเนาะ งูได้กินอยู่
ำยายเลยบ่นั่งนี่ไง
เอาเลยเลยเป๊ะแล้วเลย แล้วไว้เขาไปช่วยจู้ได้เด้ ยายไปเป็นระยะระยะเลย กระดูโหเริ่มทยอยมาแล้ว
มันบ่คู่เลยก็ได้สิเนาะสิเนาะสามโมงคู่
ใช้ใหญ่เนาะ
เอาจำดอก คนลงขึ้นเสียกว่า ได้ต่อเสียนออดอก
ใหญ่ลายเป็นยาได้
เนี่ยช่างบ่ได้บ่ได้เลยบ่ได้เท่านั้นแหละ
เดี๋ยวก็ตือเลย
เอาเด้อ
โอ้ บ่ได้เลย
ถือเด้อสิ หมดไอ้นี่หมดไอ้รอเลยเนาะ
เลยเขาป่าที่บุญลาย
มันลายพูดบ่
โอ้ยแตะเดี๋ยวเลยเป้เอาใช้ได้
ได้
พูดตัวนั้นแหละใช้มันนะนี่นี่นี่ใช้มันตัวนี้ เออ อืม อืม
ลำบุญประเทศ
น้องเพิ่นเนาะ ตัวเก่าเอาไหม วินขึ้นไป เพิ่นแม่นเอาไหม
นังงู
เพิ่นบ่แม่นนั่งชากนั่งเชื้อดอกลมหมูปันนี่
ไปตัดบ่คุยนะ ดูค้างกูคุยเด้
เอ๊ะแปะไม้ล่ะ
พญาเอาได้พญาน่ะ โอเคนะบุญเลย ช่องบ่
เอาบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ เอาเพเอาเลิศเด้อบัดนี้เด้อ
เลิศเด้อ
เออเลิศแล้ว ผู้ละแสนนี่
ผู้แช่นน
เออผู้ละแสนแสนใหญ่นั่นแหละแสนช่องนั่นแหละ เออ อันนี้ น้ำเพโพน เอา ตัวลายเอาเบ้ายังคือลายอะไรตัวนี้นะ
เอาเลยเอาไหม
บ่จะมันถือหมูปั้นน้ำโพดน้ำมูน้ำมานี่
นับเดียวหมด
ลายนั่นแหละ
จะมันจะได้มันน้อยกว่านี้อ๋อ
จะว่ามูลักอันพันน้ำโพดป้าเว้นเอาให้น้ำมูจะลู่เยอะเก้ย เหมือนเหินลุบนั่นแหละ จักตัวไหนน้อยเอาโลด ขั้นตอนปั่นชีนก็ใกล้สิแล้วเลยเด้อบัดนี้เด้อรอท้าแต่เอาอย่างเดียวนี่เออ เอาไปแล้วก็ซอยจู้บางเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย
อ๋อบ่ได้มาเอานะที่มันซื้อได้
เอาตอนนี้ก็คือว่าตกพูดเนาะ ตกพูดปันเนี่ย อันนี้ เลือดตัวนั้นเพ ตัวนั้น โคโหมันตัวนั้น กำลังแบ่งพูดนะ
มันละเอียด ตีนยังผ้า โอ้มังใช่ได้ โอ้มันติดแจ้ผู้แจ้ผู้เออเออไม่ได้มันทิ้งไปนั่นเออ
พูดหนึ่งสองแสนถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณ สามร้อยกว่า ประมาณสามร้อยกว่าบาทพูดหนึ่ง
เจ็ดสิบห้าพันตะกี้ จับได้ได้พี่เป้
ใช้เงินว่าคือคือ
เออ โอ้มึงโยมหอนมื่น เอากระพืชเย็ด
คาย ลำเสร็จคือได้ ทำเงินปลายแล้วจำเนาะ
โอ้สิบโชสิบชามแล้ว สิบห้านั่น
คายโง่ตอนละเด้
แปลงได้พี่เป้ตู้ไปได้ติด
คายคิดคายสิบเจ็ด
เออ
ไล่ให้เดือนนี้
มื่นก็ยังบ่ได้เลยนะ
อ๋อวันนี้ขั้นตอน ปั่นไปพิธีเรียบร้อยแล้วเด้อวันนี้เด้อมาเด้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ทุกผู้ร้ายจะแล้วบ้านนี่
เออ
เอามาข้างนะ เอาโลด โคได้ทางนี้มันคนทั้งหมดเลย
มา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 
จะเอาแล้วไปจะได้แฮว
แม่พูดนี่แหละไม่ได้จะปั่น
เอาอันนี้แหละฟางหัวมันนี่
มาเฮียก็เอา
ใช่
เฮียก็เอา
ใช่เคยบนใช่นะบ่มีบนใช่นี่นี่ มาไอ้พ่อป้า
พูดเลย
เอ้วันนี้ปั่นไปสิ ปั่นแล้วแล้วเอาเลยเด้อวันนี้ขั้นตอนเอาเด้อ เอามาเอานี่ก็จะได้ปิดคลิปไว้ชะมี่เนาะช่วยกดไลค์กดแชร์เลยเด้อในช่องเคน Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป